น,น,นะน,นี่จะเป็นบรรยากาศในค่ำคืนมือทีสี่้างบุญนับบัตการพาทานร่วงเวียงจันทร์นับบัตรธรรปีสองวันสาวหนะ้าเนาะตอนนี้เนาะประมาณประมาณแปดโมงนะทุกคนมามันก็ไลาเลยเนาะ,ะจุดทางเขานนะ้านี่เนาะทางเบื้องเวียงเจลิเนานะ,ะมีเขา้ามีออกเนาะแน่นเลย งานจัดต่อเลยนตรงนี้เป็นตอยี่แก้เลยเนาะมีเราบางคนก็มาเนาะพาลูกพาล่างจะมาบางคนกะสิกลับแล้วเนาะซึ่งว่าปีนี้นะมันก็จัดขึ้น5มือเนาะ แต่วันที่งห้าันทีห้เดือนสิบเอ็ดเอมมาสอห้าเดินทางมาฮอดมือดีซีแล้วเนาะันีเนาะอันนีมือทีซีสถานการมือดีค่ำคืนคอกว่านซเมือทีซีเนาะอันนี้ต่ำกันอยู่นี่เลยเนาะดมาเส้นดีแล้วก็มาเส้นขางหน้านนี now, now. ่เนาะต่ำกันเลย แย่ก yeah, ันอยู่นี้เลยเนาะมีเข้ามีอ้อกเนี่ยเขาว่ากวดเข้าไปาในงานบุญเนี่ยนะเพื่อนๆมีการกวดเนะนาะฉะนั้นก็นจะใช้เวลาด้วยนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มโนนึงแล้วเนาะใช้เวลาโดนแล้วเนะโดนไล่เนาะใครแค่มีลมเนาะลมพัดเย็นๆน,นะ มบริเวณทางดอก์ท่าร่วงเลี่ยนะมันก็จะมีค่ายเนาะค่ายาห้ามกันกินเนาะร่ายยางเลยเนี่ยนะติดเลยติดเลยนะตอนนี้นะไปก็มาไดนะ้เนาะไปก็มาได้กลับก็มาได้แล้ววนะันนะนี้นะเนะ็เนยะังไงันะนะี้ใครแห้งได้รถติดเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่คนติด คนมาไล่เนาะไล่เกิดเลย แน่นนะโล่งในนึงนะมาที่โล่งในนึงลจะแน,นนะ่น,น,น,แน,นอยู่จุดทางทางเข้าทางอ้องนี้เดนเนเดนะไปลึกเลยนะจุดทางเข้าทางออกเนียนะแน่นแน่นไปลึกเลยนะก็จะมีกวว มันเข้าไปนะมีพวกยิ่งสายนะได้นะนเนีะกำลังมา

ก็ตามสเส้นทางนี้เรากำลับมีข้ายละล่าอย่างนะนี่เรือมีไผ่ข้าวโล่งข้าวลาบไผ่ข้าวลนะาบน,ะนะนี่นรมุ่โดนมาได้แล้วเด็กล่าบไผ่ห้ามทั่วไปนะผีไล่อะไรนะ การกินในวันนี้น่าค่ายดีเลยนะมันมาไลา่ <c oughs> <c oughs>

คือาเด้อม่เป็นไนอะไรก็ม่เป็นไรใชมักซ้อมก็มีนะ มาจะเกินว่าบนญมาทาดล่วงนะเน้ะเห็นพวกมีคนที่เพื่อนว่าบนญนละ